สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผมณฐรักษ์ ประสานสงฆ์วันนี้เราจะมาเล่น agar.io ผมเพิ่งเล่นโหลดมาวันนี้ วันนี้สักประมาณ6:24แล้ว โอ้โอ้แมงมุมจ้า ผมเล่นไม่เก่งเลย อะไรเราไม่ซื้อ เราต้องกินให้ได้เยอะๆก่อนครับ หืบ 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 หืบเราต้องกินให้ไปได้50ครับ50เอาสัก100โอเค พี่พาทำช่องแคทเกมไหม
ไม่
เหรอ โอเค พี่ผม โอเค
เพจเหรอพึก
อะไร
เพจเพจเพจ
โอ้ของข้าของข้ายิงไปอ้าวเฮ้ยเอ้ยของข้าของข้าโอ้ยกดผิดกดผิดครับ โอ้ศึกแย่งชิงอาหารบ้านเคอ้าวตายเลยอะไรเนี่ย no ผมเปลี่ยนชื่อก่อนเป็นพึกกราบไปครับอ๋อกากจริงๆด้วย โอ้โหเลยแมงมุมจ้า แล้วถ้าอยากคนอยากได้แต้มเยอะๆก็พิมพ์ว่า Arcosgo แฟนครับ แล้วคน Arcosgo ตัวนี้ก็จะมาแจกให้คุณ แล้วเราก็จะตัวใหญ่โอเคผมแบ่งตัวได้แล้วเหตุผลที่ผมแบ่งตัวก็คือถ้าเราแบ่งตัวมันจะเก็บแต้มได้เยอะกว่าโอเค ตอนนี้เวลาไป2:39แล้ว40แล้วโอ้41โอ้โหแล้วก็80TNT World คนที่ตามจี้ตูดผมแล้วก็แดกเจ้าทีที่พูดคำหยาบตอนนี้เราอยู่ในชุมชนแอออด ผมไม่แยกตัวแล้วดีกว่า นั่น เห็นไหมครับ ผมจะไม่กินเขา ผมมีทีมกับคนนี้ โอ้ย ตอนนี้มีคนกำลังไล่จี้ตูดผม ผมเป็นทีมกับคนนั้นดีกว่า โอเค เขาไม่ทีมกับผม โอ้โห คนในทีมหรือเปล่า เฮ้ย เขาจะกินผม ข้าจะไม่ให้เจ้ากินข้าได้ง่ายๆหรอก อย่า อย่า โอ้ คนนี้เขาน่าจะแตกหรือทีมกับผม น่าจะไม่ ตอนนี้ผมกำลังโดนจี้ตูดอย่างสาหัสครับ เข้าไปแล้ว อูด เดี๋ยวอย่างพิกาก เราต้องหากินจุดไปเรื่อยๆ จุดประสงค์ของเกมอากาศ เออผมได้ที่เท่าไหร่ 33 อู้ ไทย เอาวันวัน ยิงเป้า โอ้โห ว่ายิงไม่แม่นเลย เขากินผมเลยครับ โอเค อัพ เย้ เวล 3 แล้ว โทษทีครับที่ไม่พูดอ่ะ ดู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  ดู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 โอ้ไม่ ดูดู เร็วสีเร็วมากเลย ดูดู ดูดู ดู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 โอ้โอ้ ฝูงผึ้งโจมตี โอ้ เอา โอเค เกมนี้รถแน่ไหนเพสโตนเล่นในคอมก็ได้ครับพิมพ์ว่า R agar.io อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์ โอ้ดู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 เขากำลังไล่ฆ่าผมอย่างเมามัน ทีมจัมโบ้ ดู ดูดู ดู ดูดู ดูดูดู ว้าวเด็กแว้นขาโจ ปุ๊บปุ๊บโอ้ไม่ยีนของฉัน ฮ่า จ้ะ เฮ้ยเย่สีแดงไม่ชอบหรอกชอบสีฟ้ามากกว่า ครับมาเลยครับเขาเนี่ย เอ็นกดเลยครับไม่ใช่ยิงสิต้องแบ่งตัว ยิงได้เรื่องครับ โอเคยิงได้แล้ว โอ้ย ขนาดซื้อ J5 แล้วนี่มันยังแหลกอยู่เลย ไงเพื่อน ตายเลย พึ่งสมาธิ แล้วก็กิน เจ้าแมงมุมลาย โอ้ย ผมเกลียดตุ๊กแก ดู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  อึด ข้าจะเล่นให้ดู เฮ้ย ตอนนี้ตาย ผมจะปิดคลิปแล้ว ตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ เอ็น โอ้ เมื่อกี้ โอ้ย ของดี ตาย ปิดคลิป คลิปนี้จบแล้ว บ๊ายบาย กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะ เจอกันวันหลัง บ๊ายบาย